เอาเลยเว้ยเจอยาดีแล้วเว้ย
ล้างเห็ด
ไม่รู้ว่าทำกันแบบไหนแบบนี้หรือเปล่า
หาวย่ำขึ้น
เขาไม่ได้ลอกออกแบบนั้นเสียของ
โอ้ลุงเสือจี้หอยบ่
มันสิ
มะเขือ
อ๋อ
โทษนะครับ มันสิได้เหลือพ่อกินอยู่บ่ครับ
มันสีเหมือนเอาไว้สักก้อน
เอามือถูเอาเด้อครับเด้อเขาไม่ได้เอาตัดเลื่อยออก มันสิเหมือนเด้อครับ
เอาละเกิดเรื่องแล้วครับตอนนี้ เกิดเรื่องแล้ว
ไม่พี่ก็ไม่ค่อย
เกิดอะไรเนาะเนี่ย
นะครับ
อะไรพี่ชัย
เห็ดครับเห็ดนะครับ
โอ้ยลมลมระวังลม
คือแม่แต่ว่าถ้าทำแบบนั้นเนื้อเห็ดมันจะหมด
อ๋อ
เราจะค่อยๆถูออกนะครับ แบบนี้นี่ครับ
ค่อยๆนั่นนี่
ตัวอย่างที่ถูกต้องจากผู้ช่วยครู
ใช่นี่นี่ครับ โอ้ไฟผมไม่มีมันไม่มีไฟนะฮะโทรศัพท์ไม่มีไฟ เอ้ยโอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
พอดีแบตมันโลนะครับ แบตมันโลไฟมันเลยน้อยนะครับ นี่ครับดูนะครับนี่วิธีล้างเห็ด
ถ้าพี่ เอาออกอย่างนั้นมันไม่ได้กินอะไรเลย
ถ้า ถ้าใครไม่เคยดูวิธีล้างเห็ดต้องดูด้วยครับ แม่มาต่อยจะทำให้ดูวิธีล้างเห็ดนะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับ ดินจะออกแล้วเนื้อเห็ดยังจะคงไว้
นี่มันก็ขาวจั๊วเลยเนี่ย
นี่ครับ
โอ้จากดำๆขาวเลย
อ่า
ไม่ไม่ต้องไปลอกมันออก ไม่เหมือนปอกมะม่วง อันนี้แค่ใช้อันนี้ถู
นี่นะครับ
ไม่ต้องไปยันฮีก็ขาวได้
นะครับนี่เห็นไหมครับ เนื้อยังคงเหมือนเดิม
ไม่ต้องไปยันฮีนะคะ
ครับผม
ไปยันฮีแค่นี้ก็ขาวแล้วครับ
เราก็ล้างสักน้ำสองน้ำก็พอ
มันคือเห็ดอะไรครับ
นี่เห็ดละโงก
เห็ดละ
เห็ดละโงกเนาะอืม
นี่อันไหนมันดำเราก็มันไม่ออกเราถูก็เนี่ยมือขูด
โอ้กว่าจะได้กินนี่ของอร่อยนี่มันยากเหมือนกันเนาะ
ต้องใช้เวลาเนาะ
หลายขั้นตอน
หลายขั้นตอน
นี่นะฮะ เอฟ ซี ดูเอานะครับนี่กว่าจะได้กินนะเนี่ย
ก่อนจะได้กิน
ใช่นะครับ
ถ้าเห็ดบ่ได้ก็ไปซื้อครับผม
แม่นซื้อนี่คือแล้วเลยเขาจะล้างให้เรียบร้อยเขาจะล้างให้บุหรี่แม่บุหรี่นี่เนาะ
ไม่เดี๋ยวจะไปซื้อมัน
แล้วแต่เราแล้วก็ให้เงินเขาเพิ่ม
มันไม่ได้รสชาติ
ใช่
รสชาติเราอาจจะไม่ต้องการเท่าไหร่
แต่
แม่เตาเฮ็ดอีหยังบ่ว่าง
ให้ลุงเสือพระเนตรก้อนค่ะกับข้างหม้อแกง
ก็ได้
เฮ็ดให้ ติดเอาไหมก็ได้
ลุงเสือ
ถ้าบางคนเขาอยากขายเขาก็รับล้างให้เรานะ
อืมนี่ครับ
ทานมันเหลือหน่อยเสือเดี๋ยวให้
เห็นคนล้าง
โอ้แมงเม่าเยอะมากวันนี้
ไม่ค่อยได้เห็นแม่มาขอนะครับเคยทำให้ดูเลยวิธีล้างเห็ด ให้ยังคงปริมาณเหมือนเดิมนะ
ใช่
นะครับก็ช่วยกันล้างนะครับมาช่วยกันล้างครับ จะได้ไม่ให้หรอกครับหิวเข่า
หิวข้าว
กินก๋วยเตี๋ยวถุงเดียวมื้อนี้หิวเลย หิวตั้งแต่ตอนขุดดินแล้วโอ้ยลอยบนนอว่าแดวบนนอว่า
เมื่อยแย่เลยอะ
มันออก
โอ้วันนี้ขุดดินมีก็ช่วยกันเยอะนะวันนี้ครับ ดินแข็งๆนะช่วยกันวันนี้ถือว่าเสร็จไว
มันเป็น ลูกลังเนาะ
แบบดินลูกรังมันมันแข็ง
กับข้าวในถุงจะเป็นแกง
นะครับ ก็เลยเพื่อนๆยูทูบเบอร์ทุกๆช่องมาช่วยกันวันนี้นะครับ
แกงหอยเป็นตะ
งานงานห้องน้ำนะครับถ้ามีเพื่อนๆนี่งานไม่เสร็จไวนะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆจากยูทูบเบอร์กกอกนะครับ ที่มาให้กำลังใจด้วยแล้วก็มาช่วยงานด้วย
ออกบ่
ครับ
เสือเฮ็ดอิหยังลุงเสือ
ตำเจียวให้เพื่อน
เมนูตำแจ่วนะครับ ลุงเสือครับผม
เจียว
ทีเด็ดนะครับลุงเสือ
อันน้องปอน เอาไข่มาไว้หน่อยเด้อเดี๋ยวมันถูกน้ำนะมันจะเสียเด้อเอาไข่มาไว้ในครัว เห็นบัวขาวสะอาด
สะอาดปิ้งเลยนะครับ
ไปดูลุงเสือตำแจ่วเนาะ
ไม่ได้ถูแรงนะเหมือนจะแรงนะแต่ไม่ได้ถูแรง
อ๋อตำใส่มะเขือเปล่าลุง
บ่เฮ็ดเจียวธรรมดาธรรมดา
อ๋อนึกว่าที่ตำใส่มะเขือ
มีอะไรอยู่ในนั้นอีกอ่ะ
มะเขือเนี่ยเอาไปเฮ็ดหยังมะเขือ
กินกับนี่แหละกินกับเจียวเขานี่
อ๋อนึกว่าที่ตำแบบซุปๆร่วมๆนะ
คนมือหนักนะเหมือนจะแรงนะ
ใช่แต่ว่าเขามีวิชาเขาบอกเลยว่ามันขาวออก
เอาไว้เสิร์ฟจ้าไข่
เอาเข้าไมโครเลยลูก
แกงแมงไปใช่ปะ <laughs> แมงมันหลายแท้
แกงแม่งด่วน ผักนะเห็ดคน
นี่อาหารพี่แอนนะครับ
แอนเลย
สายผักสายผักอ๋อใส่ปลาแดกนัวครับนัวครับนัวนัวนัวใส่หลายแซ่บหลาย
จริงหอยเสียบน้อย
ว่านั่นผงชูรสอันนี้ปลาแดก
เดี๋ยวเดี๋ยวพริกพริกก่อนพริกก่อน
แมงบินเขาก็ตำร่วมไปรวดลุงเสือ
แตงโมสิ
อืมหลายหลาย
ตำน้ำพริกทั้งทั้งที่มีแมงนะโอ้โหถอดเสื้อตำน้ำพริกอีก
ดูลุงเสือ
แล้วแล้ว
เอฟซีทุกคน
น้องเลี้ยวเลี้ยว
เร็วเร็ว
อ้าว
มา
ทำไมบ่
เอ้าลุงใส่แตะปลาแดกบ่
ครับ
น้ำปลาก็ใส่แล้วครับ
เอาละน้ำปลากับปลาร้าผงชูรสบ่ใส่
ใส่แล้ว
เอาบ่โอ้ใส่ตอนไหนวะคือเหลียวบ่ทันมา
แก้ว โอ้แก้วพริกป่นบ่
เจียวพริกกินกับปลาย่างเขา
โอ้แก้วพริกกินกับปลาย่าง
เตรียมทำกับข้าวกันนะคะ เอฟซีทุกคน
โอ้
ไปเลยเด้อพี่ออมน่ะ
พี่มนต์ย่างเลยครับ
แก้วโอ้ย
ปลาให้ลุงเสือ
ครับ
อ๋อปลาดุก
นี่ก็เบิดไฟครับเบิดไฟเลยครับ
เพิ่มทานแล้วเพิ่มทานแล้ว
เพิ่มทานผู้นี้เบิดไฟแล้วครับขอเพิ่มบรรจุไฟลงไปเบิดไฟแล้ว
ไฟในเตามันเบิดแต่ไฟในก้นมันเบิด
บ่โอ้
ล้างของเราเราไป
ยังวัยรุ่นอยู่ยังวัยรุ่นอยู่
เราล้างแล้วเราเอาขึ้นรถเลยเพราะว่า
นี่นะบรรยากาศล่าสุดนะครับ
ตารู้ไปทำอะไรครับอยากทราบ
ต้องถามถามพี่ชัยหรือถามพี่มนต์เนี่ย
ถามมนครับคนลงทุนสุดท้ายครับทำไมไม่ดับเครื่องครับ
ลูกซ้ายอยู่หันมา
น้ำมันนะฮะ กัปตันแปลงร่างแล้วนะครับ
โอ้หอมเลยวะลุงเสือ
เสือเข้าไปป่า
อะไรก็
ป่าพ่อเราบอก
เนาะบรรยากาศเนาะลุงก็อยู่ด้านหน้าอยู่พักผ่อนอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ทีม
นะครับอันนี้ลุงจิม
แอดชิดช่างช่างพงนะครับ ก็พักผ่อนอยู่ด้านหน้าพี่เน่งมีเดย์นะครับ
นะครับอยู่โซนนี้เนาะ
กัปตันก็มาเก็บบรรยากาศนะครับ กัปตัน
น่าจะเป็นที่พักของเต็นท์ช่างพง
ทำไมเต็นท์มันยุกโยกๆอ่ะ <laughs> อยู่อยู่อยู่แกนแต่งตัวอยู่
เขาอาบน้ำเสร็จ
ฮะ
อาบน้ำเพิ่งเสร็จ
ไม่เห็นเต็นท์มันโยกไงก็เลยสงสัย
เปิดพัดลมเป่า
อ๋อ
อยู่อยู่คนเดียวเดียวใหญ่
<laughs> คลายเครียดคลายเครียดคลายเครียด
เต็นท์มันโยกนะฮะเห็นเต็นท์
เต็นท์มันโยกนึกว่ามีอะไรอยู่ในนั้น
นะเราทำช่วยกันล้างเห็ดอยู่ตอนนี้นะครับปอนก็เตรียมถ้วยชามเข้ามา
บรรยากาศช่วงเย็นนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ช่วงค่ำช่วงค่ำเลยเย็นมาแล้ว
เป็นบรรยากาศก็แม่บ้านก็จะช่วยกันทำอย่างนี้นะครับเนาะ
ล้างจาน
คือแม่บ้านเนี่ย ตรงนั้นเขาทำงานในจุดนั้นนะครับแล้วก็เขาจะเป็นที่เตรียมอาหารนะครับเตรียมอาหารให้กับทาง
นี่ครับผมอัปเดตล่าสุดที่บ้านลุงเสือป้าสานะครับ
โอเคประมาณนี้นะครับเนาะผมใหม่แล้วครับไม่คือลุกใส่ครับเดี๋ยวก็ประมาณนี้นะครับ